คนเกิดปีนักษัตริย์มะแมปีแพะ พลังธาตุดิน เดือนธันวาคม 2567 เป็นเดือนชวด พลังน้ำธาตุไฟ คนปีมะแมได้รับผลดี เพราะพลังธาตุของเดือนส่งเสริมทำให้เดือนนี้คนปีมะแมได้รับโอกาส และมีโชคในด้านการงานการเงินเพิ่มมากขึ้น คนปีมะแมอาจมีงานพิเศษที่ท้าทายความสามารถ ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ มีโอกาสได้โชคลาภจากการลงทุน แต่ต้องระวังอย่าประมาทเรื่องงาน เพราะเป็นเดือนอ้ำชง หรือพิฆาตซ่อนภัย คนปีมะแมอาจถูกใส่ร้ายเข้าใจผิด หรือมีคนนำปัญหาและเรื่องเดือดร้อนมาให้ ด้านการงานมีงานเพิ่ม ควรวางแผนจัดการงานให้ดี หากค้าขายขายดีขึ้น แต่ต้องดูแลพนักงานและลูกค้าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดี มีรายได้เสริม ด้านความรักควรพูดจากันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพ เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย